มาดูกันเลย
ก็เมื่อคืนนี้แข่งตอนตี 3เป็นคู่สุดท้ายในรอบที่ 5 ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เล่นกับเรดดิ้งมาอย่างที่ทราบสถิติก็ดีกว่านะครับ
ค่ะ ดูไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
ชนะ 6 แพ้1นะและเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่จัดชุด 2 ลงนะฮะ เปลี่ยนถึง 8 คนเลย และใช้ทัวร์นะฮะเล่นห
น้องถั่ว <laughs> ใช้ถั่ว
น้าคู่กับเวลเบกนี่2คนนะฮะก็ดูจะเข้าขากันเกมก็ชิวๆสบายเพราะครึ่งแรกเนี่ยท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่ลงมาจากมันอันนี้ครับมานั่งสำรองแล้วดูก็ฟานเปอร์ซีไล่คิกอะไรต่างๆก็กองหลังก็พัก
นี่ดูสิ
3 นาทีแรกนี่แมนยูบุก 3 เที่ยวนี่ได้เกือบได้ประตูนะ โอ้
น่ากลัวมากๆ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เรดดิ้งก็ตั้งหลักได้นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นจังหวะเวลเบกนี่ครับพอผ่าน 10 นาที เกมหยุดนะครับวีดิชโคกไม่โดนบอลนะฮะไปโดนโนเอลฮันนะ
โอ้โห ต้องปฐมพยาบาลกันเลย
ศีรษะแตกเปลี่ยนเสื้อ ว่าพักคือปฐมพยาบาลอยู่นานเหมือนกันนะฮะแล้วดูจังหวะที่เคฟรียิง เฟเดริชีปัดนะฮะแล้วแอชลียังซ้ำอีกครั้งก็ปัดได้ครับ นี่แล้วดูจังหวะนี้ฟิลโจนเจ็บจากอย่างนี้พักอีก
โอ้ย
ก็ปรากฏว่าเนี่ยเจ็บอยู่2 ครั้งในครึ่งแรกเนี่ยทดเวลาแค่4 นาทีเอง
เอ
ท่านเซอร์ก็เลยไปโวย <laughs>
อเซอร์บอกว่า
ผู้ตัดสินที่4 ทำไม
ทำไมจะต้องให้มีโมโหกันในทุกเกม
<laughs> ทำไมทดเวลาแค่4
ค่ะ
นาทีซึ่งตอนในช่วงทดเวลาเนี่ยแมนยูกำลังกระหน่ำเรดดิ้งอยู่เนี่ยฮะกระหน่ำเป็นชุดๆเลยครับ
แหมท่านเซอร์คะเมตตาเขาเถิด
นานี่
<laughs> แหม
<laughs> เฟเดริชีก็เลยโชว์ฟอร์มนะฮะ อ่ะแล้วมาครึ่งหลังแมนยูยังยิงไม่ได้ครับก็เลยต้องเปลี่ยนฟานเบอร์ซีเปลี่ยนฟานเบอร์ซีมาไม่ถึง5 นาทีครับ
คิดอะไรไม่ออกบอกฟานเพอร์ซี
แค่การปรากฏกายของฟานเบอร์ซี5 นาทีนี้แมนยูได้ประตูขึ้นนำแล้ว
เออ
แล้วคนยิงเนี่ยเป็นนานี่ สวยงามมากครับจังหวะนี้ดูวาเลนเซียให้ วาเลนเซียต้องไปเล่นแบ็คขวานะครับฟิลโจนนี่เจ็บ ยิงเข้าไปแล้วครึ่งหลังนี่ท่านเซอร์ก็ลงมากำกับเกมข้างสนามแล้ว
ต้องมาแล้ว
3 นาทีต่อมาแมนยูก็ได้ประตูที่2ก่อนหน้านี้เป็นเรดดิ้งยิงก่อนนะฮะน่าจะได้ประตูตีเสมอ แต่ว่า DKR นะฮะก็ปัดไปได้ ทางด้านเรือคอนเด้ครับเมื่อสักครู่ยิงและนาทีที่ 71 เนี่ยนะครับดูจังหวะนี้ชัวร์ครับโฉบมาหม่งก็ไปสวยงามมากครับ ดูครับจังหวะเปิดโฉบมาตัดหน้ากองหลังแวบ่
นี
เรียบร้อยเลยครับ 2-0 ก็น่าจะสบายแล้วแต่10 นาทีสุดท้ายมาพลาดเสียประตู แมนยู 2-1 ครับจากแบ็คเคนนาฟ แมนแม็กเดอร์มอสโค้ชของเรดดิ้งก็ได้ลุ้นเลยนะฮะช่วง 10 นาที สุดท้ายเนี่ยนะลุ้นตีเสมอ แต่ก็ไม่ทันนะครับ
ค่ะ
แมนยูชนะเรดดิ้ง 2-1 ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมท้ายไปรอพบผู้ชนะระหว่างวิลเลียมสโบกับเชลซีซึ่งจะแข่งวันที่ 27 กุมภาพันธ์
อ๋อนะ
ช่อง 7 ก็จะถ่ายสดให้ดูกันนะฮะ
ถ้าไปเจอ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ควรจะต้องไปเจอกับเชลซีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
มันน่าสนใจนะเนี่ยเพราะว่าปี 1999 เนี่ยแมนยูก็ผ่านเชลซีเหมือนกันในรอบ 8 ทีมแล้วไปเป็นแชมป์เอฟเอคัพ
นี่อ่ะ
นะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยมั้ย
เห็น SMS วันนี้บอกว่าโอ้ยจะคว้า3แชมป์รอดูแล้วกันเอาใจช่วยแล้วกันนะคะเอาใจช่วยไม่ใช่ <laughs> เอามาต่อกันไปเข้า